อันนี้ก็จะมีเหมือนเป็นห้อยด้านหลังออกมาอย่างนี้ใช่ไหม นี้ทำห่วงข้างบน ออกมาเป็นปีกชิ้นเดียวกัน แล้วก็ คนนี้ทิ้งห่วงเอาไว้ข้างหลังแต่ไม่เหมือนกับคนแรกที่ทิ้งเอาไว้ทั้งอันใช่ไหมนี้เป็นแค่เชื่อมห่วงเข้าไปเฉยๆก็แตกต่างกันละ คนนี้เขาก็ทำเอาไว้แค่ ติ่งตรงข้างหลังเพื่อแบบลอยสร้อยแล้วก็ห้อยขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแต่ละจุดของการลอยสร้อยอ่ะมันจะให้คนละ feeling หมดเลยจำได้ไหม คนที่สองไปที่มีห่วงไว้สองข้างโซ่ที่มันลอยขึ้นสร้อยที่ลอยขึ้นก็จะขึ้นข้างนี้ใช่ปะคนนี้อยู่แค่ตรงกลางแปลว่าสร้อยก็จะขึ้นเป็น V เล็กกว่า อะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะแล้วแต่ดีไซเนอร์ว่าอยากสื่อสารออกมาให้เป็นรูปแบบไหน